สวัสดีค่ะ Good afternoon. Determiner คำกำหนดนามตอนที่ 3 นะคะ หัวข้อที่ 3 ใช้ a นะกำหนดนามเอกพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แล้วก็ออกเสียงพยัญชนะ เช่น a day, a man, a pen ใช้ a กำหนดนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ แล้วก็ออกเสียงพยัญชนะ เช่น European หรือว่า European นะคะ ทวีปยุโรป one way นะคะ ไปทางเดียวหรือว่าทางที่ใช้รถยนต์ทางเดียว หัวข้อที่ 4 นะคะ ใช้ an กำหนดนามพหูพจน์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรสระ แต่ว่าออกเสียงสระนะคะขึ้นต้นสระและออกเสียงสระด้วยนะคะ เช่น an apple นะคะใช้ an กับคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะ แต่ว่าออกเสียงเป็นสระ เช่น an hour หัวข้อที่ 5 ใช้ a an นำหน้าอักษรย่อหรือคำย่อนะคะ แล้วก็ใช้กฎเกณฑ์ของหลักข้อที่ 3 และข้อที่ 4 นะคะ เช่น a royal นะคะ Air Force Officer นะคะท่าอากาศยานหลวง Royal Royal นะคะ ออกเสียงรอเรือจึงใช้ a นะคะรอเรือเป็นเสียงของพยัญชนะก็ใช้ a นำนะคะ ตามกฎข้อที่ 3 ที่ 4 นะคะ ใช้ an นำ R A A ก็เพราะว่า R ออกเสียงออ่าง เสียงสระนะคะ เสียงสระก็คือเสียงที่ออกเสียง A E I O นะคะ เสียงพยัญชนะคือเสียงที่ไม่ใช่ A E I O นะคะ เสียงพยัญชนะก็เช่นเสียง B C D F นะคะ N M M N อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้ determiner ตอนที่ 3 นะคะ หัวข้อที่ 3 แล้วก็ 4 แล้วก็ 5 ก็จะมีการใช้ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ พบแต่สิ่งดีๆในชีวิตไม่เจ็บไข้ Good health and to be rich สวัสดีค่ะ Good afternoon.